สวัสดีค่ะเด็กๆ ตามที่เราได้ตกลงกันไว้นะคะ ว่าเราจะมาอัดคลิปวิดีโอสอนวิชาเตรียมความพร้อมในหนังสือตัวเรานะคะ เล่มนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆมีทุกคนกันแล้วใช่ไหมคะอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหา คุณครูน้อยมีเพลง มาฝากเด็กๆ แล้วให้เด็กๆร่วมสนุกแล้วก็ร้องไปด้วยนะคะ เพลงชื่อของเธอนะคะ พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูไทยทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา อ่ะอีกรอบนึงนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูไทยทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมานะคะ แต่ถ้าเปิดเทอมหรืออยู่ในห้องเรียนนะคะท่อนขอให้บอกมา คุณครูจะให้เด็กๆบอกชื่อของตัวเอง เช่น ผมชื่อน้องฟาเดล หนูชื่อน้องน้ำฟ้าค่ะนะคะ แต่ตอนนี้เราต้อง อยู่ห่างกันสักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนเรื่อง นี่คือตัวฉัน นี่คือตัวฉันมีอะไรบ้างที่เด็กๆต้องเรียนรู้ เรามาดูกันเลยอ่ะเด็กๆต้องเรียนรู้เรื่องชื่อของตัวเอง ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุลของเด็กๆนะคะ อายุ อายุของเด็กๆนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่ เกิดวันไหน พศเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะ รูปร่างลักษณะนะคะ เพศนะคะ เพื่อนในห้องของเรานะคะ มีทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชาย มีรูปร่างอ้วนผอม สูง เตี้ยนะคะ แล้วก็เล็กใหญ่ นะคะ มีทั้งเพื่อนผมสั้น ผมยาว แล้วก็ผมหยิก นะคะ บางคนมีสีผมสีดำ บางคนสีน้ำตาล เห็นไหมคะ เด็กๆมีความแตกต่างกันเลยนะคะ ต่อไป สิ่งที่เด็กต้องเรียนรู้ก็คือน้ำหนักและก็ส่วนสูง เด็กๆต้องรู้จักน้ำหนักและก็ส่วนสูงของตัวเองนะคะ การเจริญเติบโตของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆโตขึ้น ร่างกายของเด็กๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปความสามารถในการกระทำต่างๆนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บางคนถนัด การเต้น การร้อง การเขียนนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน เรามาดูเนื้อหาในหนังสือกันเลยดีกว่านะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มาดูหน้าแรกกันเลยนะคะ หน้าแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ติดรูปถ่ายของตัวเองนะคะ เป็นรูปสวยรูปหล่อที่เป็นรูปของเด็กๆอะค่ะ ติดลงไปเลย พอติดเสร็จแล้ว เด็กๆก็เขียนชื่อเล่นลงไปนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ เพราะว่าบางรูป
เด็กๆต้องใช้กรรไกรตัด หรือไม่ต้องใช้กาวทานะคะ เด็กๆบางคนยังไม่รู้วิธีการใช้กาว ต้องให้ผู้ปกครองช่วยดูนะคะ ต่อไป หน้านี้นะคะ หน้านี้คำสั่งเขาให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปเทียนตามอายุของเด็กๆนะคะ เช่นเด็กๆอายุห้าปี เด็กก็ระบายเทียนไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อระบายสวยแล้วเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็เขียนเลขห้าลงในช่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะอ่ะส่วนหน้านี้เขาให้เด็กๆนะคะ เขียนคำตามรอยปะนะคะ แล้ววงกลมล้อมรอบรูปภาพให้ตรงกับเพศตัวเอง อ่ะบางคนเป็นผู้ชายใช่ไหมก็เขียนผออูผูไม่โทผู้ชออายอชายอ่ะเขียนตามรอยปะให้เรียบร้อย แล้วก็วงกลมให้ตรงกับรูปภาพเพศชาย ผู้หญิงก็เขียนผออูผูไม่โทผู้ หอยออีงอ หญิง แล้วก็วงกลมให้ตรงกับเพศตัวเอง เป็นผู้หญิงก็วงกลมรูปผู้หญิงนะคะ ต่อไป หน้านี้นะคะ อ่ะอ่านคำตามครูนะคะ เด็กทารก เด็กทารกมีลักษณะยังไง อ่า ก็คือเด็กที่ยังกินนมคุณแม่ นมจากเต้าคุณแม่ นมขวดนะคะ
ส่วนเด็กวัยอนุบาลก็คือเด็กที่กำลังมาเรียนหนังสือก็คือวัยของเด็กๆนั่นเอง วัยของเด็กๆยังมีใครกินนมขวดหรือเปล่าคะ คงไม่มีแล้วนะ วัยอนุบาลเราดื่มนมกล่องกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ งานตรงนี้ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นต่อจุดให้เป็นรูปผมนะคะ ทั้งผมผู้ชาย ผมผู้หญิง พอต่อจุดเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงาม พอเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งใบงานผลงาน
ของตัวเองมาให้คุณครูน้อยดูด้วยนะคะ อ่ะวันนี้คุณครูน้อยก็ขอจบการอัดคลิปวิชาเตรียมความพร้อมเรื่อง ในหนังสือตัวเราไว้เพียงแค่นี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ